สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิโอเลียนและเกม Guardian Tales กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวระบบใหม่แกะกล่องที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในเกมอย่างห้องฝึกหรือ Training Room กันเป็นระบบที่จะทำให้การเล่นของเราง่ายขึ้นมากๆในเกม แต่ยังมีเพื่อนๆยังงงอยู่ว่าระบบนี้คืออะไร ใช้ยังไง แล้วใช้แบบไหนถึงจะคุ้มที่สุด เพื่อคลายความสงสัยนั้น เราเข้าไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Training Room หรือห้องฝึกคือระบบที่จะช่วยพัฒนาฮีโร่ของเราให้เทพขึ้นมาได้ทันที โดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรใดๆเลย กล่าวคือฮีโร่ที่เอามาใส่ในห้องฝึกจะได้รับเลเวล การวิวัฒนาการ การปลุกพลัง และการข้ามขีดจำกัดขั้นสูงสุดทันที ระบบนี้มันทำให้เราสามารถวางแผนการปั้นฮีโร่ได้ง่ายกว่าเดิม แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเอาฮีโร่ออกจากแท่นฝึกเมื่อไหร่ เลเวล การวิวัฒนาการ การปลุกพลัง และการข้ามขีดจำกัดจะหายไปและกลับไปเป็นเหมือนเดิมและถ้าเอาฮีโร่ออกจากแท่นแล้วเราจะต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงจะใส่ลงไปใหม่ได้ หรือจะจ่าย สามร้อย เพชรเพื่อรีเซ็ตเวลาไปเลย ดังนั้นจะใส่หรือจะถอดฮีโร่ตัวไหนเข้าออกก็ต้องคิดกันนิดนึงนะครับ วิธีการใช้ Training Room นั้นง่ายมาก แค่เข้ามาในห้องฝึกที่อยู่ใต้ปราสาทลอยฟ้า ซึ่งในตอนแรกถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ มันจะมีเงากวักมือเรียกในครั้งแรก แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะพบกับแท่นสามแท่นสำหรับใส่ฮีโร่ลงไป จากนั้นก็ให้เราเลือกฮีโร่ที่จะฝึกใส่ลงไปในแท่นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย โดยในตอนนี้จะมีแค่แท่นแรกเท่านั้นนะครับที่สามารถเปิดใช้งานได้ ในส่วนแท่นที่สองและแท่นที่สามนั้น จะต้องรอการอัปเดตต่อไปในอนาคต เมื่อเราใส่ฮีโร่ลงไปปุ๊บฮีโร่ตัวนั้นจะได้คุณสมบัติทุกอย่างที่เราปลดล็อกมาใช้งานโดยทันที ยกตัวอย่างเช่น ไอ ดี ผมนะครับ ถ้าผมใส่มาเรียนลงไปในตอนนี้ มาเรียนของผมจะกลายเป็นมาเรียนห้าดาวเลเวลเต็ม ปลุกพลังทุกช่อง พร้อมใช้งานทันที แต่มาเรียนจะยังไม่ถูกข้ามขีดจำกัดขั้นสูงสุด เพราะยังไม่ได้ปลดล็อก ถ้าผมสามารถปลดล็อกช่องที่สามได้เมื่อไหร่ ผมจะได้ตัวละครปั้นสุดมาใช้งานหนึ่งตัวทันที โดยไม่ต้องมานั่งฟาร์มหินวิวัฒนาการ ฟาร์มคริสตัลฮีโร่ หรือฟาร์มหินปลุกพลังเลย เหมือนจะง่ายนะครับที่ผมพูดมาเนี่ย แต่เงื่อนไขการปลดล็อกคุณสมบัติของแท่นมันไม่ได้ง่ายตาม เพราะเราจะต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ได้ซะก่อนถึงจะปลดล็อกได้ โดยเงื่อนไขในการปลดล็อกนั้นขึ้นกับความก้าวหน้าของ ไอ ดี เรา เช่น การเล่นผ่าน stage ต่างๆ จำนวนฮีโร่พิเศษที่เป็นเจ้าของ หรือการพัฒนาของฮีโร่พิเศษ ซึ่งในตอนนี้ผมปลดล็อกมาสองช่องแล้ว คือวิวัฒนาการขั้นสูงสุด และปลุกพลังขั้นสูงสุด ยังเหลือข้ามขีดจำกัดขั้นสูงสุดอยู่ ที่ผมจะต้องทำการข้ามขีดจำกัดฮีโร่พิเศษให้ได้สามตัวซะก่อน ถึงจะปลดล็อกออกมาใช้ได้นะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเตือนเพื่อนๆเอาไว้ก่อนก็คือฮีโร่ที่อยู่ในห้องฝึกเนี่ยจะไม่สามารถอัพเลเวล วิวัฒนาการ ปลุกพลัง และข้ามขีดจำกัดได้นะครับ จะต้องเอาออกมาจากแท่นฮีโร่ก่อนเท่านั้น ถึงจะเอามาอัพเลเวลหรือว่าเอามาวิวัฒนาการได้ตามปกตินะครับ ทีนี้เราจะใช้ Training Room ยังไง ให้ได้คุ้มค่าที่สุด วันนี้ผมมีแนวทางการใช้มาให้เพื่อนๆสามข้อด้วยกัน สามารถนำแนวทางเหล่านี้ไปเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะครับ แนวทางแรกก็คือเอาไปทดลองใช้กับฮีโร่ต่างๆภายในเกม โดยวิธีการนี้เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการทดสอบว่าฮีโร่ที่เราใส่ลงไปในห้องฝึกน่ะมันสามารถเข้ากันได้กับทีมของเราหรือเปล่า บางคนอาจจะมองว่า แค่ สาม ดาวก็รู้แล้วมั้ง แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าประสิทธิภาพสูงสุดของฮีโร่แต่ละตัวน่ะมันจะแสดงออกมาก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดเลเวลเต็ม วิวัฒนาการ ห้า ดาว ปลุกพลังเต็ม และปลดขีดจำกัดสูงสุดนะครับ ดังนั้นเพื่อให้การทดสอบออกมาดีที่สุดเราก็ควรต้องใส่ในห้องฝึกเพื่อปลดล็อกทุกๆอย่างออกมาเพื่อดูประสิทธิภาพโดยแท้จริงของมันนะครับ จริงอยู่ว่าเราสามารถใช้งานและรีวิวจุดเด่นจุดด้อยของมันได้ตั้งแต่ สาม ดาว เพราะว่าคุณสมบัติส่วนใหญ่ที่มันเป็นคุณสมบัติหลักๆเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ สาม ดาวแล้วเนาะแต่ถ้าอยากจะใช้งานให้เก่งตามคำรีวิวจริงๆ ก็ต้องอัปเกรดให้สุด จะเห็นนะครับว่าการรีวิวส่วนใหญ่ของผมในเว็บ Mustplay เนี่ยจะเน้นใช้ข้อมูลจากฮีโร่ห้าดาวทั้งหมดไม่ใช้ข้อมูลครึ่งๆกลางๆเพราะมันจะทำให้การวิเคราะห์ต่างๆทำได้ไม่เต็มที่นั่นเอง แนวทางที่สองก็คือเอาไปใช้กับฮีโร่ตัวใหม่ วิธีการนี้เป็นหนึ่งวิธีการใช้งานห้องฝึกให้คุ้มค่า เพราะฮีโร่ใหม่มักจะเป็นฮีโร่ที่เราไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง ใช้ดีไหม ปั้นสุดแล้วจะดีกับโหมดไหนมากที่สุด หรือดีกับทีมอะไรมากกว่า แถมข้อมูลในแหล่งต่างๆ มันก็ยังมีน้อยมาก เพราะมันคือตัวละครใหม่ การนำฮีโร่ใหม่มาใส่แท่นแล้วทดลองจะทำให้เรารู้ว่ามันเก่งยังไง และเหมาะกับทีมเราไหม เพื่อวางแผนการฟาร์มต่อไปในอนาคตได้ และถ้าฮีโร่ตัวนั้นมันมีประโยชน์มากทั้งในโหมด พี วี อี และ พี วี พี เราสามารถนำฮีโร่ตัวนั้นมาใส่ไว้เพื่อใช้งานไปยาวๆได้เลยจนกว่าจะตก meta ยกตัวอย่างเช่นในตอนนี้นะครับ เจ้าหญิงแห่งโลกอนาคตกำลังมาแรงมากๆ เพราะเธอใช้งานได้แทบทุกโหมด แถมยังสามารถพัง meta พี วี พี ได้ทั้งโคลอสเซียมและอารีนา จากเดิมที่จะต้องมานั่งฟาร์มเป็นเดือนกว่าจะได้ใช้จริงๆ ผู้เล่นส่วนใหญ่จึงปลดล็อกแท่นมาแล้วเอาเจ้าหญิงไปใส่เพื่อใช้งานเธอในทันทีนั่นเองนะครับ แนวทางที่สามก็คือเอาไปใช้กับฮีโร่เฉพาะทางสำหรับผ่านด่าน ในด่านท้าทายกิจกรรมหรือด่านเขาวงกตบางด่าน เราจำเป็นจะต้องใช้ฮีโร่เฉพาะทางที่จะช่วยทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้น แต่ฮีโร่เฉพาะทางพวกนั้นไม่เป็นที่นิยมหรือไม่ค่อยมีใครปั้นกัน เพราะมันใช้งานได้ไม่ดีนัก หรือใช้งานได้แค่ด่านเดียวด่านอื่นใช้งานไม่ค่อยได้ทำให้เวลาเจอด่านเหล่านี้เรามักจะติดกันนานพอสมควร ติดที่รอปั้นนี่แหละครับทำให้เวลาเจอด่านเหล่านี้เรามักจะติดกันนานพอสมควร เพราะต้องใช้เวลาในการฟาร์มของมาปั้นฮีโร่เฉพาะทางเหล่านี้นั่นเอง ระบบห้องฝึกจะช่วยแก้ปัญหานี้ให้เราได้ดีมากๆ เพราะเราแค่ใส่ฮีโร่เฉพาะทางตัวนั้นลงไป เราก็จะได้ฮีโร่เฉพาะทางปั้นสุดมาใช้ผ่านด่านทันที จากนั้นเมื่อผ่านแล้วค่อยเอาออก รอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเอาฮีโร่ตัวใหม่ใส่ลงไปแทน ดูโดยเผินๆอาจจะดูว่ามันใช้แผ่นไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้ามองในแง่ของการมานั่งฟาร์มของหนึ่งอาทิตย์เพื่อปั้นฮีโร่ผ่านแค่หนึ่งด่าน ผมยอมใช้แท่นฝึก แล้วเสียเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรอ cooldown แทนดีกว่าครับ ทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะคิดว่า Training Room เนี่ยมันทำให้วิธีการฟาร์มเสียไปหรือเปล่า คือจากปกติที่เราจะต้องมานั่งฟาร์มหินวิวัฒนาการ ฟาร์มค่าประสบการณ์ ฟาร์มหินปลูกพลัง เพื่ออัปเกรดตัวละครหนึ่งให้มันปั้นสุดเนี่ย กลายเป็นว่าเรายัดลงไปในห้องฝึกก็ได้ตัวเทพๆมาหนึ่งตัวใช้เลย อย่างเงี้ยมันจะทำให้สมดุลการฟาร์มเสียไปไหม ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ เพราะว่า Training Room เนี่ยเป็นแค่ระบบเสริมที่ช่วยทำให้เรามีฮีโร่ปั้นสุดมาใช้แค่หนึ่งตัวเท่านั้น ณ ตอนนี้นะหนึ่งตัว อนาคตอาจจะเป็นสาม ซึ่งสุดท้ายเราก็จำเป็นจะต้องฟาร์มทรัพยากรต่างๆ มาปั้นฮีโร่ตัวอื่น เพื่อใช้งานต่อไปในอนาคตอยู่ดี อีกทั้งต้องอย่าลืมว่ามันมีสูงสุดแค่สามแท่นเท่านั้น แต่ฮีโร่ในเกมที่เราต้องใช้งานน่ะมันมีมากถึง ห้าสิบ กว่าตัว ต่อให้ปลดล็อกมาครบ สาม ช่อง แต่ถ้าต้องมานั่งสลับฮีโร่เข้าออกทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นวงจรการฟาร์มของเรามันไม่มีทางหยุดลง เพราะระบบ Training Room แน่นอน แต่มันจะช่วยแบ่งเบาภาระและช่วยกำหนด Priority หรือลำดับก่อนหลังในการปั้นฮีโร่ให้เราได้ เช่น สมัยก่อนเราอยากจะเอาท่านหน้ายิ้มลอเรนมาใช้ เพราะคิดว่ามันน่าจะโหดเมื่อปั้นสุด แต่เมื่อเราเอามาลองใช้ในห้องฝึกกลับไม่ได้ดีอย่างที่คิด เราก็สามารถตัดท่านหน้ายิ้มออกไปได้ และหันไปปั้นเจ้าหญิงแห่งอนาคตที่น่าจะมีประโยชน์มากกว่าแทน ดังนั้นมันจะทำให้เราสามารถบริหารทรัพยากรได้ดีขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าการมาของระบบนี้มันทำให้เราจะต้องวางแผนการฟาร์มให้รัดกุมขึ้นด้วยซ้ำ เพราะอย่าลืมว่าการปลดล็อกคุณสมบัติของแท่นแต่ละอัน มันต้องใช้ฮีโร่ปั้นสุดตามเงื่อนไขที่กำหนด ถ้าเราไม่ฟาร์มก็จะทำให้ฮีโร่ของเราปั้นไม่สุด พอปั้นไม่สุดก็ปลดล็อกคุณสมบัติมาใช้ไม่ได้อยู่ดี มันทำให้สายฟรีจะต้องฟาร์มถี่และวางแผนให้มากขึ้น โดยเฉพาะคริสตัลฮีโร่เนี่ยจะมานั่งซื้อหินวิวัฒนาการพร่ำเพรื่อไม่ได้แล้ว แทบจะเป็นไฟบังคับเลยด้วยว่าจะต้องเก็บไว้ปลดขีดจำกัดเท่านั้นนะครับ และนี่ก็คือระบบใหม่ Training Room หรือห้องฝึกพร้อมแนวทางการใช้งานนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยทำให้เพื่อนๆเข้าใจในระบบห้องฝึกได้มากขึ้น และสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับฮีโร่ต่างๆที่เพื่อนๆอยากใช้ได้สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วกด Subscribe ช่อง YouTube Mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามไกด์ใหม่ๆได้จากช่องนี้เลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปอ่านบทความในเว็บ Mustplay ด้วยนะครับ ผมเขียนไกด์ดีๆไว้เพียบเลย โดยเฉพาะ Guardian Tales นะ น่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆเยอะเลยแหละ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Mustplay ไว้ด้วยนะครับ เป็นเพจ Facebook ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ